ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับตำรวจภูพิงซ้อนแผนนะครับรวบสองหนุ่มสาวคาโรงแรมกลางเมืองเชียงใหม่หลังจากใช้หลังจากหลงกลใช้ เฟซบุ๊ก เสนอขายซากเสือให้กับสายลับก่อนที่จะขนจากชายแดนแม่สายเข้ามาเองครับ พันตำรวจโทอรรถพลสุดสายรองผู้กำกับการสองบกปทส รองผู้กำกับการสี่บกปทสและเจ้าหน้าที่ร่วมกับพันตำรวจเอกปิติพงศ์บุตรเปี่ยมผู้กำกับการสภ.ภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องร่วมกันจับกุมตัวผู้ต้องหาคาห้องพักที่โรงแรมดังกลางเมืองเชียงใหม่นะครับเมื่อเวลาประมาณห้าทุ่มคืนที่ผ่านมาผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมคือนายรุ่งโรจน์แสนคำปวงอายุ ยี่สิบแปด ปีชาวจังหวัดแพร่และนางสาวธนวรรณพรหมบุตรอายุ สิบเก้า ปีชาวจังหวัดแพร่พร้อมด้วยของกลางเป็นซากหนังเสือลายเมฆจำนวน ห้า ชิ้นซากหนังเสือดาว สอง ชิ้นซากหนังเสือไฟจำนวน หนึ่ง ชิ้นรถเก๋ง หนึ่ง คันมูลค่าของกลางรวมกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น บาท การจับกุมมีขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางบกปทส และบกปอท ร่วมกันสืบสวนผู้ร่วมกระทำผิดลักลอบค้าสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครองทางโซเชียลมีเดียพบบุคคลที่ใช้ชื่อ เฟซบุ๊ก ว่าทามอนวัง ปางได้เสนอขายซากเสือโคร่งตามรายละเอียดนะครับจากนั้นได้ร่วมกันสืบสวนพฤติการผู้ต้องหาจนทราบว่าทั้งสองตกลงซื้อขายซากสัตว์ดังกล่าวให้กับสายลับในราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทจึงติดตามตัวมาตั้งแต่ด่านชายแดนไทยแม่สายจังหวัดเชียงรายจนถึงโรงแรมที่พักกลางเมืองเชียงใหม่ หลังจากถูกจับกุมผู้ต้องหาให้การรับสารภาพเจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ภูพิงราชนิเวศเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป